ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง FC นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางนะครับไปรับรถนะครับยามาฮ่าฟีออเร่ตามที่ FC นะครับที่ติดตามช่องเรานั่นแหละนะครับ ทักมาโทรมานะครับว่ามาเอาฟีออเร่ไปแก้ไขปัญหาระบบไฟให้แน่นะครับ ว่ารถมันเป็นหยังไฟบ่ไปไฟบ่มาว่าซั่นนะครับ นี่แหละนะครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ ผมจะมีงานอยู่ตลอดนะครับไผหรือว่า FC ท่านใดนะครับที่บอกมาว่าทำคลิปลงโซเชียลแล้ว มันเป็นดาบสองคม มันจะทำให้ตัวเองเจ๊ง มันจะทำให้คนอื่นเจ๊ง เจ๊งบ่ล่ะพี่น้อง FC ยู้หัวไว้ปานใดก็บ่อยู่นี่ เห็นบ่ มาเอาแน่อ้าย มาเอาแน่อ้ายนี่ สุดท้ายก็ต้องได้มาเอาครับ เดี๋ยวนะครับคันนี้แล้วนะครับ เอารถคันนี้ขึ้น เดี๋ยวผมจะโทรหาหนุ่มอีสานหากินหมาน เพิ่นว่ามีเวฟปี 2005 อีกคันหนึ่งที่เขาเอาไปแก้ปัญหา แก้แล้วบ่จบนะครับ ติดยาก ขับไปแน่ฮ้อนดับนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหานะครับ เพิ่นจะส่งงานบ่นะครับ เพิ่นจะเฮ็ดบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหานะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้ก็ผมก็มาเอารถนะครับ อยู่ตำบลติดๆ กันนี่แหละนะครับ บริเวณหน้าค่ายทหารนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปโทรหาหนุ่มอีสานหากินหมานก่อนเด้อนะครับ เพราะว่ารถในทีมงานเพิ่นนะครับ อยากจะซ่อมนะครับ FC คือกันเด้อ